สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอวิธีการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาอาการ เย็บแล้วด้ายติดเป็นกระจุกหรือเย็บแล้วไม่ไปหรือจักรฝืด ด้วยตัวเองนะครับ ในรุ่นจักรเบอร์เน็ตมิลาน3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นนะส่วนใหญ่มักจะเกิดมาจากการร้อยด้ายผิดนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาเริ่มต้นจากการร้อยด้ายกันก่อนนะครับ ร้อยด้ายบนครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำการร้อยด้ายเข้าจักร ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ จะต้องทำการยกตีนผีขึ้นทุกครั้งเสมอ นะครับ ยกตีนผีขึ้นทุกครั้ง ที่เราต้องยกตีนผีขึ้นทุกครั้งเพราะว่าภายในช่องนี้มันจะมีแผ่นเหล็กอยู่2แผ่นเขาเรียกว่าฉิ่งนะครับคอยจะหนีบด้ายอยู่ไว้ตรงนี้ตรงช่องนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกตีนผีขึ้น ฉิ่งจะอ้าออกถ้าเราตีนผีลงเนี่ยฉิ่งจะหนีบ ถ้าเราตีนผีลงเนี่ยเวลาเราร้อยด้ายเข้าตรงนี้มันจะไม่เข้าฉิ่งนะครับฉะนั้นต้องยกตีนผีขึ้นทุกครั้งอย่าลืมนะครับ อันนี้ใช้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มต้นการร้อยด้ายจากตรงนี้ครับ เข้ามาที่เหล็ก ไกด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พาดไปข้างหน้าครับ ตรงเราร้อยเข้าตรงนี้มันจะมีเทคนิคเล็กๆก็คือว่าเราจะต้องจับเส้นด้ายให้ตึงไว้นะครับ จับให้ตึงไว้แล้วก็ดึงลงแรงๆครับเพื่อให้ชัวร์ว่ามันเข้าไปในฉิ่งตามที่ได้พูดไว้ในตอนแรกนะครับ จับไว้ตึงๆครับดึงแรงๆเสร็จแล้วก็ คล้องไปเข้าหนวดกุ้งนะครับ หนวดกุ้งอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ภายในนี้เรามองไม่เห็นมันหรอกครับเขาเรียกว่าสปริงหนวดกุ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ เอามาคล้องเข้ากับตัวนางกวัก เหล็กที่วิ่งไปวิ่งมาเขาเรียกว่านางกวักนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมา เข้าหัวเสาเข็มครับนี่ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับ จับดึงไว้สองฝั่งนี้ครับ เสร็จแล้วก็สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็หมุนเข็มขึ้นให้สุด เอาตีนผีลงครับ ที่หมุนเข็มขึ้นให้สุดก็เพราะว่าเราจะใช้ที่สนเข็ม ถ้าเราหมุนเข็มขึ้นไม่สุดที่สนเข็มมันจะไม่ตรงรูนะครับต้องหมุนเข็มขึ้นให้สุด จากนั้น ดึงก้านที่สนเข็มเนี่ยลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เกี่ยวด้าย สอดจากด้านขวาไปทางข้างหลังของตัวเงี่ยงนี้นะครับ จากนั้นก็อ้อมมาข้างหน้า เสร็จแล้วยังไม่ต้องใส่ด้ายนะครับยังไม่ต้องไปพะวะพะวงกับมัน เสร็จแล้วก็ ดึงลงให้สุดครับ ดึงที่สนเข็มลงให้สุด จากนั้นสอดเส้นด้ายเนี่ยเข้าไปตรงง่ามของที่สนเข็มครับ เลียดจากข้างล่างเข้าไป ตวัดไปข้างหลังให้สุดเสร็จแล้วตวัดขึ้นข้างบนเล็กน้อย เสร็จแล้วทดลองดึงดูว่ามันเข้าหรือเปล่าอันนี้คือเข้าตะขอแล้วก็ค่อยๆปล่อยมือขวานะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นเรามาลองดึงดู ว่ามันฝืดไหม ถ้ามันฝืดจนเข็มลู่ตามอย่างเงี้ยก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลื่น ทั้งเอาตีนผีขึ้นก็ลื่นหรือตีนผีลงก็ลื่นเมื่อนั้นก็แสดงว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นที่ฉิ่งความตึงด้ายข้างบน มันน่าจะมีอะไรไปอุดตันตัวฉิ่งอยู่นะครับทำให้มันลื่นปกติจักรมันจะต้องฝืดอย่างนี้นะครับตลอด เวลาที่เอาตีนผีลงครับ ฮัลโหลครับ โอเคได้ครับครับ